สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่เนาะมาเจอเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ
อ่าแน่แน่
นี่พี่ตู่ตาหวานแล้วก็อาจารย์
สวัสดีครับ เล็กครับหลงจู
อาจารย์เล็กใช่ไหม
สุรูดรังสี
อ๋อเออ พอดีผมมาเจออาจารย์ อาจารย์แกอยู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์มาตั้งก็พอ
ตั้งอ่
เอ่อนานมากนะ
นานแล้วนานแล้ว
นะ
นานตั้งแต่ไม่ดัง
ทีเนี้ยมีคนฝากถามมี เอฟ ซี อ่ะถามมาคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้มาถาม
สวัสดียังสวัสดียัง
คนที่เคยร่วมงานวงดนตรีพี่พึ่งอ่ะนะครับ มาถามถึงเรื่องของ
ได้ได้ได้
น้องต้นข้าวอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรความรู้สึกว่าเออน้องต้นข้าว
คือต้นข้าวเนี่ย
อ่า
เขาได้หางเสียง
อยู่กรุงเทพ
แล้วมันเหน่อ
ผมอยู่นครชัยศรีเลี้ยงหลาน
เหน่อแบบธรรมชาติ
อ่าอ่า
ลูกเสียงเขาตวัดมันถึงได้แบบ
ทำงานอยู่ปิ่นเกล้า
ประทับใจขณะผมดูครั้งแรกเออน้องคนนี้โอ้โหใช้ได้นะ
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร
แต่ ไม่ได้ปรุงแต่งเขาธรรมชาติของเขา
ไม่ไปทำงานเหรอวันนี้ทำไม
เอ
เขาคือเขาร้องไงก็เรื่องนั้น
อ ครับ
คือเขาไม่ได้ว่าโอ้
ฮะ
ต้องมาปรุงแต่งมันไม่มีไม่มีใครมาคอมเมนต์อะไรเขา
เออ
คือธรรมชาติของเขาลูกคอของเขาอะ
หยุดเหรอ
หางเสียงก็จะมียิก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 อะไรเขามาแล้วเนี่ยมันได้เสน่ห์ตอนเนี้ย
กี่โมงแล้วเนี่ย
มันได้เสน่ห์ตอนเนี้ย
อ๋อ ครับ
คนถึงติดใจผมก็คนเมืองกาญนะผมก็ไม่
อืม
โอ้ห้าโมง
ได้เชียร์
อืม
ครึ่งแล้ว
ผมก็ไม่ได้เชียร์นะแต่ว่าเชียร์เออหลานมันรุ่นนี้มันโอเค
อืม อันนี้ความจริงเนาะเอาเราเอาความรู้สึกจริงๆครับ
ความจริงความจริงอืม ก็คนบ้านเดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหจะเชียร์
แต่ ไม่ไม่ใช่ว่าบ้านเดียวกันด้วยนะ
อ่า
แล้วก็
อยู่ใกล้กันด้วย
เคยร่วมงานกับวงดนตรีพี่พึ่งพุ่มพวงด้วย
จออยู่สายยันผมก็อยู่
นะครับก็เลย ก็เลยรู้สึกได้ว่าเออพี่พึ่งร้องแบบไหนแล้วเรามาฟังต้นข้าวดูซิอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ แน่เพราะว่าพี่พึ่งเขาจะมีเสน่ห์ตอนไหนตอนขึ้นเสียงเสียงขึ้นเสียงลงเขาจะโยนอะไรเงี้ยแต่ต้นข้าวคือเขายังเด็กอยู่
อืมอืม อื ม ครับ
ยังไม่เต็มที่แต่หางเสียงเขาได้
แต่รอประสบการณ์
ประสบการณ์เขาอีกสักประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย
อีกสักหน่อยนะ โอ้โห
เขาจะสุดยอดเลย
จะแน่น
แต่ถ้าเขาถ้าเขาไม่นั่นไปก่อนนะ
นะ ครับ
ไม่มีอะไรไปก่อนนะเขาจะสุดยอด
อ่า อืม
เขาจะหากินนานเด็กคนนี้สุดยอด
ครับผม
เขามีเสน่ห์เวลาขึ้นเวทีเขาจะมีเสน่ห์การร้องเพลงอะไรก็มีเสน่ห์บางคนเนี่ยร้องเพลงเพราะจริง
อืม
เหมือนจริงแต่ว่าหน้าเวทีไม่มีเสน่ห์
อืม อืม
แต่ต้นข้าวเนี่ยเวลาเขาขึ้นเวทีเขาจะมีเสน่ห์
อืม
ดูหางเสียงเขา
ต้นข้าวมีเสน่ห์แล้วพี่มีเสนียด
แล้วแล้ว
ไม่มีไม่มี
เสน่ห์เสน่ห์พี่ตู่ตาหวานเคยได้ฟังน้องต้นข้าวบางอย่างพี่
ฟังบ่อยเพราะว่าน้องต้นข้าว
ลายตู่คนนี้มาผมก็อยู่บ้านก็สบาย
เมื่อกี้มันมันขาดตอนไปนิดนึงพี่ตู่พูดถึงน้องต้นข้าวหน่อยนะ
จะมาเนี่ย
อ๋อ
ที่พี่บอกว่าเออเคยฟังอยู่
ถ้าไม่ใช่งานหน้าฝนไม่มา
ก็ยังไม่ได้คุยกันจริงจังเลยพี่ตู่ตาหวานเชิญยิ้มนะครับทุกคนอ่าเอฟซี
สวัสดีครับ
ของผมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวด้วยนะก็ฝากไปด้วยเนาะช่องทางของพี่ตู่ตาหวานเชิญยิ้มก็มีนะครับทั้ง
ครับ
Facebook ทั้ง YouTube
ตู่ตาหวาน Channel ช่อง YouTube นะครับช่อง
นี่ นะครับ
Facebook ก็ตู่ตาหวานเชิญยิ้ม
ถ้าใครใครไปได้ไปนะ
แล้วก็เข้าไปฟังเพลงใหม่ด้วยนะ
เข้าไปฟังเพลงขอฝากเพลงใหม่ไปด้วยนะครับ
ขนาดอาจารย์น้องตีอ่ะ
เพลงอะไร
ชื่อเพลงนักร้องคิวลอย
ตายอ่ะ
นี่นัก
ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงของนักร้องที่ไม่มีชื่อเสียง
เมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแกไปมา
อ่า
ไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นได้ร้องตอนงานเลิก
ผมก็ไปมาตาม
<laughs> นักร้องคิวร้อย
หลายคนแล้วนะ ร้องตอนงานเลิกที่เขาเก็บเก้าอี้กันเนี่ย
แกร้องไห้อ่ะ
เอ
บางทีก็
อ
ไปร้องไห้
ร้องกล่อมคนเขาเดินกลับบ้านอย่างเงี้ย พอจะร้องหน่อยเอ้าคนดังมาแซงแซงคิวแซงคิวแซงคิวก็เลยกลายเป็นนักร้องคิวลอย
ร้องไห้เพราะว่าเขาดังเพราะอะไร
แต่นี้เรามาพูดถึงน้องต้นข้าวหน่อยพี่ในฐานะที่พี่อยู่วงการเพลงหรือว่าตลกอะไรมา
รู้ว่าเขา
สี่สิบสองปี
นมนาน
ถ้าไม่ได้เพลงนี้ก็ไม่รู้
ครับอยู่วงการ
ฟังน้องต้นข้าวเป็น
รู้ว่าปรีดาไม่ได้
มันรู้สึกแบบไหน
ผม ผมเห็นคนเลียนแบบ
กับ
แต่ช่วยเหลือทุกคนลูกน้องรักทุกคน
พุ่มพวงดวงจันทร์มาเยอะ แล้วก็
อ่า
นี่อาหารเครื่อง
ร้องดีร้องเพราะก็เยอะนะครับ
เยอะเยอะอันนี้เรื่อง
พูดว่าเขาหล่อ
แต่ที่ร้องมี
จริง
ผู้การ
เสน่ห์จริงๆแล้วก็ร้องแบบ
ผู้การอยู่กะลุง
ได้ถึงกึ๋นจริงๆอ่ะก็น้องต้นข้าวแล้วล่ะ
บ้านก็อยู่นครนายกผมไป
เพราะว่าหลังจากพุ่มพวงก็ไม่มีใครนอกจากเขา
นครนายกเข้าไปหน่อยมี
นะ
อันนี้พูดเหมือนกันทุกคนเลยที่ผมไปสัมภาษณ์มานะพูด
โค้งพอดี พี่กระชัยนนท์พี่รูปปั้นอยู่ตรงนู้น
ครับ
เหมือนพี่เลย
พี่กระชัยนนท์เปียก
มันมัน มันบอกตรงเลยว่าได้ฟังแล้วมันชื่นใจและอีกอย่างมันมันถูกต้องของการร้องการใช้เสียงการใช้
แต่ยิ่งยงไปเล่นบ่อยกันนะ เวลาเล่นบ่อย ที่ห่างเครื่อง ห่างเครื่องอเมริกา
อ่าการเว้นวรรคของการร้อง
ลูกทุ่งภาคกลาง
ลูกทุ่งภาคกลางแล้วก็
แต่คนนักเทียบแล้วมาสวยที่สุด
ขยับเสียงถูกถูกของมันเลยอ่ะคือว่าถูกถูกหลักอนามัยเลย
อืม
<laughs> ถูกหลักการ
เออถูกหลักการ
ถูกหลักการของการร้องเพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นรากเหง้าของคนไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะหาคน
ครับ
โอ้โหปีนี้ปีเท่าไหร่แล้ว
มาเหมือนพุ่มพวงเนี่ยมันหายากมาก
ลอง
ก็รู้จัก
หลังจากพุ่มพวงมาก็ไม่มีใครจริงๆก็เห็นต้นข้าวเลยแหละมันก็มีนะมีแคทริยามีฝนธนสุนทร
อาจจะเสริม
ตั๊กแตน
มีตั๊กแตนชลดามีหลายคนที่ร้องเพราะ
เปาเปาวลีแต่นี่เขาประสบความสำเร็จแล้วไง
อืม เขาประสบความสำเร็จแล้วพูดถึงว่า
อ่า อ่า
ที่ว่าจะให้เหมือนพุ่มพวงน่ะ
อืม
มันไม่เหมือนหรอก
อืมใช่ใช่เอาใกล้ใกล้เคียงใช่ใช่
ต้นข้าวก็ไม่เหมือน ไม่เหมือนแต่เขาร้องดี
ลองดี
ร้องได้มีเสน่ห์เหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์เท่านั้นเอง
เอาลักษณะ
เมียพี่ไอเป็น
ลักษณะ
เขาเรียกว่าลักษณะใกล้เคียง
เขาเรียกว่า คือว่า
ที่
เสียงของคนร้องเพลงมันมี
อื
ผมบอกโอ้โห
มันมีหางไง
ม อืม
มันมีหางเหมือนกระรอกอะไร
เหมือนนาสิก
ผมหวัดดีเมีย
อ่า
หางกระรอกคนละแบบกัน
เออเหมือนนาสิ
นี่
ดีนะ
หางเสียง
หวัดดี
นึกทัน
ของ
เมียพี่แอลคนคนได้นะ
ต้นน้องต้นข้าวนี่เหมือนพุ่มพวง
อ๋
พอเห็นไอ้นี่บอก
มันจะเหมือนลูก
อ
ไม่ต้องพูดอะไรนั่งเฉย
เล่นลูกอะไรมันละเอียด การเก็บรายละเอียดได้ยาก
อืม
สงสัยเขากินตลับแม่เขาเอาตลับเทปพุ่มพวงตำตำตำแล้วก็ให้กินตอนเด็กหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ
เมียพี่แอลน่าจะมา มาคุณมา
อันนี้ออกแนวตลกเหรอครับ
เอานิดนึงแก้เครียด
<laughs> โอเคครับพี่ตู่ตาหวานนะครับผมนี่ก็ฝากผลงานพี่ตู่ไว้ด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
ฝาก เอฟ ซี ด้วยอันนี้ พี่ตู่ตาหวานนี่จริงๆแล้วก็เป็นเป็นน้องของพี่แสงสุรีรุ่งโรจน์
ครับพี่ชายผมแสงสุรีรุ่งโรจน์ครับ
อาจารย์แสงสุรีรุ่งโรจน์หลายคนรู้จักนะครับพี่ตู่นี่คือน้องชายนะครับผมเอาโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับฝากเพลงผมด้วยนะครับนักร้องคิวลอยเข้าไปดูใน
ครับผม
YouTube ชื่อเพลงนักร้องคิวลอยนักร้องคิวลอย
ครับผมตอนนี้ก็ แม่ ติดตามมานานเนาะ
ครับ
สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากเห็น พี่แสนรักเมืองโคราชนะครับ
ครับ
ตัวจริงๆนะครับตัวเป็นนะ
ครับ
นี่นะครับพี่แสนรักเมืองโคราชนะครับอดีตพิธีกร
สวัสดีนะครับ
พี่เป้าสายันสัญญานะตามคำขอเลยนะครับ เอฟ ซีนะครับของบอยซังชวนยิ้มนะครับผม
ครับ
จะมาสอบถามหรือคุยกับพี่พี่นุนะว่า
ครับ
มันมี คนมาถามดูว่าเอ๊ะ น้องต้นข้าว ที่พี่ไปเจองานที่พี่พึ่งอ่ะ
จ้ะ ๆ ก็ต้อง
อ่าเขาเป็นยังไงบ้าง
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นเด็กมหัศจรรย์จริง ๆ นักร้อง
อ่า
นักร้องเสียงดี ๆ เยอะแยะมากมายเลย เสียงดีกว่าต้นข้าวก็มี แต่ว่า
อ่าอ่า
เอ่อ ที่จะร้องได้อารมณ์ได้ฟีลเนี่ย เหมือนต้นข้าวนี่คงจะหายากเหมือนกันนะ น้องสมควรที่เขาจะโดดเด่น เพราะว่าเขาร้องอารมณ์เขาได้ เด็กตัวแค่นี้เนี่ย ทำไมเขาร้องได้ดีเหลือเกิน
อืม
ใช่
อันนี้จากจากความรู้สึกที่พี่เห็นได้เห็นสดๆเลยนะ
จากความรู้สึกเลยต เห็นนักร้องมาเยอะแล้ว
อืม เห็นนักร้อง <laughs> เห็นนักร้องมาเยอะแยะมากมายก็รู้สึกว่า
เห็นนักร้องมาเยอะแยะ ก็สิ ครับ เดี๋ยวกำลังถ่ายกำลังถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ลูก
ครับ
เออคนคนขายลอตเตอรี่นะทุกคนอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรานะ
ใช่
เอ่อแล้วแล้วที่พี่ได้ติดตามข่าวสารอะไรที่ว่าตอนเนี้ยโอ้โซเชียลแบบ
ก็ต้องยอมรับว่าคนเขารักน้องต้นข้าวจริง ๆ รักจริง ๆเลย
เออ แล้วบางคนไปนึกถึงพี่พึ่งไง
อันนี้ ใช่แต่แต่ถ้าจะ
ไปไปคิดถึงอะเอาใช้คำว่าคิดถึงดีกว่า
ถูกต้องเลยเพราะว่าน้องเขามีพรสวรรค์
ครับ อืม
พุ่มพวง ดวงจันทร์เขาก็มาพร้อมกับพรสวรรค์นะ
อื
ไม่ใช่แค่เสียงดีอย่างเดียว
มใช่ใช่ครับ
จริตจะก้านเขาไม่ได้มากมายจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป มันพอดีพองาม สมควรที่น้องเขาจะโดดเด่นและโด่งดังนะ
อ๋อ
แต่อนาคตยังไงยังไม่รู้แต่ว่า
อันนี้ยังไม่รู้เนาะพี่เนาะเรามาคุยกันเรื่องปัจจุบันก่อน
อาใช่ แต่ณ วันนี้นี่น้องเขาทำได้ดีจริง ๆ
อื
สมควรชอบเขาแหละ
ม
นะครับ
แฟนคลับเขาต่างประเทศก็เยอะนะฮะอยู่ตุรกีอยู่เยอรมันอะไรที่
ใช่ <coughs> ชั่วโมงนี้ต้องยกให้น้องต้นข้าวเขาแหละนะครับ
อืมคือคือว่ามาแรงมากอะนะ
แรง แรง แรงในทศใน
เออเขาเรียกว่า
ในรอบทศวรรษเลยล่ะ หาตัวโดดเด่นอย่างงี้ไม่มี
<laughs> เออพูดเหมือนพี่ศักดิ์เลยนะครับทุกคนพี่ศักดิ์ก็อ่าอย่างพี่พี่ศักดิ์เนี่ยเขาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่าอยู่กับพี่พึ่งอยู่แล้วไง
ครับ อยู่กับพุ่มพวง ดวงจันทร์อยู่แล้วครับ
ใช่ ก็ แล้ววันนี้มี เอฟ ซี อยากนี่ให้มาคุยกับพี่นุหน่อยพี่นุอ่าพี่แสนรักเมืองโคราช่
เออ <laughs> ใช
เอ่อ เอฟ ซี อยากเห็นอะไรอ่าวันนี้ผมก็บอกไปแล้วเนาะว่าผมอ่ะไม่ได้อยู่ใกล้กับบ้าอ่าใกล้กับพี่ศักดิ์เนาะ
สมสมควร สมควรน้องเขาโดดเด่นแหละ
เอ้ย
สมควร
ไม่ได้อยู่ใกล้กับพี่นุ
ครับ
พี่นุเขาอยู่โคราชเนาะแต่ถ้าเราจะมีโอกาสมาเจอกันก็คือสมาคมงานสมาคมตลกก็ก็เจอกันบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ถูก ครับ
แต่วันนี้เรามาร่วมงานอ่าพระราชทานเพลิงศพของแม่ผ่องศรี
แม่ผ่องศรีวรนุช ใช่
อืม
ก็ได้คุยกัน
นะครับ ได้ได้คุยกันได้เจอกัน
ก็อยากจะฝากไปบอกน้องต้นข้าวว่า พักผ่อนสักนิดหนึ่งนะคะ งานเยอะไปนะครับ กลัวกำลังน้องเขาจะ
จำกันไม่ได้แล้วแฟนพี่ใหญ่ท่ายางที่ล่วงลับไปแล้ว
อ๋อจ้ะ แฟน
อันนี้มี
ยอดท่ายาง เป็นไงมั่ง
นะ
เพื่อนพ้องน้องที่มาทักทาย
หลังจากไม่มีหยอยแล้วอยู่ไงมั่ง
ก็อยู่คนเดียว
เนาะ
จ้ะ
ไปก็ยังทำที่ศรีราชอยู่
จ้ะ ๆทำงาน
แล้วก็
เดี๋ยว
อยู่เนาะ
โอเค
ปีหน้าสองปีเกษียณละ
จ้ะ จ้ะ
นี่มีก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะที่ว่าไม่ได้เจอกันนานบ้างอะไรบ้างก็มา
ใช่ ไม่ได้เจอกันนาน มาเจอตามงานนี่แหละมีแต่งานศพน่ะมา
อ่า
ตามงานนะไม่มา
เจอกัน
<laughs>
ตายเลยงานงานบวชงานเบียดอะไรยังไม่
ครับ
เออ
ไปไม่ได้ไปไม่ไปได้ใช่ป่ะ
<laughs> งานศพต้องมา
ใช่อันนี้แล้วก็อ้าวโอเคก็รบกวนพี่
ครับ ครับ
แสนรักเมืองโคราชนะ
ขอบคุณมากนะครับ ฝากน้องต้นข้าวไว้ด้วยนะครับแฟน
เอ่อพักผ่อนเยอะๆนะแฟน
ครับ
เขาบอกว่าเขาไปงานอะไรงาน
คลับน้องต้นข้าวดูเยอะมาก โอเค
ๆ จ้ะพักผ่อนเยอะ
ศพ
ๆ ครับ
พี่เซ็ง